สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำรีวิวไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามนะครับในคลิปนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันที่ สิบสอง นะครับรูปแบบของเวอร์ชันนี้นะครับก็จะเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับจะสวยงามแบบนี้เลยนะครับข้อความในส่วนต่างๆ หรือสีสันทั้งหมดครับเพื่อนๆสามารถปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็การเปลี่ยนรูปโลโก้ของเวอร์ชันนี้ครับจะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบลากวางใส่ไฟล์เทมเพลตครับจะเป็นวิธีการทำแบบง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับไฟล์ปุ่มกดติดตามในเวอร์ชันนี้ครับจะมีให้เพื่อนๆเลือก สอง ตัวเลือกนะครับตัวเลือกที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆจะได้ไฟล์ตัวยาวที่สามารถเปลี่ยนชื่อแล้วก็ใส่ข้อความใต้ชื่อของเราได้แบบนี้ครับแล้วก็ตัวเลือกที่สองเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไฟล์ตัวสั้นอีกหนึ่งตัวนะครับอ่าจะสวยงามทั้งคู่แบบนี้เลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแก้ไขอะไรได้บ้างมันจะปรับได้มากมายขนาดไหนและแต่ละส่วนเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ ก่อนอื่นก็คือให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยครับลิงก์จากที่ผมส่งไปให้นะครับพอเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับทำการแตกไฟล์ได้เลยนะครับแตกไฟล์เสร็จเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ก่อนครับเป็นฟอนต์ฟรีนะครับฟอนต์ Roboto นะครับเพื่อนๆกดคลิกที่ลิงก์ตัวนี้เข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยครับพอติดตั้งเสร็จแล้วเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกแค่ตัวเลือกหนึ่งครับก็จะได้ไฟล์นี้ไฟล์เดียวนะครับ สิบสองจุดหนึ่ง ครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกตัวเลือกที่สองนะครับเพื่อนๆจะได้ทั้งสองไฟล์แบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปทั้งสองไฟล์ตัวนี้ให้เพื่อนๆดูเลยนะอ่าไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะพอมาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับให้เพื่อนๆหาแท็บกราฟิกด้านบนนะครับมันจะเป็น Panel กราฟิกหาคำว่ากราฟิกนะครับก็คือตัวนี้นะครับกดเข้ามาเลยนะครับคำว่ากราฟิกตัวนี้นะอ่าพอกดมาแล้วเนี่ยให้เพื่อนเอาไฟล์ที่เราทำการดาวน์โหลดมาครับให้เพื่อนทำการลากถ้าเกิดใครมีสองไฟล์อย่างนี้ก็ลากคู่ไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีไฟล์เดียวก็ลากเข้าไปไฟล์เดียวนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีกี่ไฟล์ก็ลากเข้าไปอย่างนี้เลยนะจับลากอย่างนี้เลยนะครับลากมาใส่อย่างนี้เลยแล้วก็รอกระพริบนิดนึงอ่าแล้วเราก็ทำการเลื่อนหานะครับจะอยู่ด้านล่างๆนะครับเพราะว่าชื่อเป็นชื่อตัว S นำหน้านะอ่าวิธีการใช้งานก็คือให้เพื่อนๆทำการลากลงที่ไทม์ไลน์ของเราได้เลยนะครับไฟล์เทมเพลตของผมผมทำมาในขนาด โฟร์ เค นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆใช้งานที่ โฟร์ เค เนี่ยก็จะคมชัดสวยงามแน่นอนแต่ถ้าเกิดใครใช้ที่เล็กกว่า โฟร์ เค เนี่ยมันก็คมมากๆอยู่แล้วเพราะว่าเราไปย่อเนี่ยมันไม่มีทางที่จะแตกแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดเราขยายเนี่ยมันก็อาจจะมีส่วนแตกนะแต่ถ้าเกิดใครใช้เล็กกว่า โฟร์ เค เนี่ยใช้ได้ทั้งหมดอ่าวิธีการใช้งานก็คือลากลงที่ไทม์ไลน์อย่างนี้เลยอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดใครเลือกตัวเลือกที่สองนะครับจะมีตัวนี้ด้วยอ่าผมก็จะลากมาคู่กันอย่างนี้นะอ่าเดี๋ยวเราลอง play ดูนิดนึงตัวที่สองนะครับก็จะเป็นตัวนี้นี่ครับจะเป็นตัวสั้นอย่างนี้นะอ่าแล้วก็ตัวแรกเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่สามารถเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนข้อความอย่างนี้ได้อ่าแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ใช้โปรเจกต์ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับหรือโปรเจกต์ที่เล็กกว่า โฟร์ เค อ่ะขนาดไหนก็ช่างนะที่เล็กกว่า โฟร์ เค นะครับให้เพื่อนทำการลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราอย่างนี้นะลากมาเหมือนกันนะแต่พอลากลงมาแล้วเนี่ยไฟล์มันจะใหญ่กว่าโปรเจกต์ของเราให้เพื่อนทำการกดที่ตัวไฟล์เทมเพลตที่เราลากลงมาเนี่ยให้เพื่อนทำการคลิกขวานะครับเลือกคำว่า set to frame size นะหรือเพื่อนๆอาจจะมาย่อเองก็ได้นะครับถ้าเกิดจะย่อเองก็มาที่ Effect Control นะครับเราทำการย่ออย่างนี้ได้เลยนะอ่า ย่ออย่างนี้เลยก็ได้อ่ะแล้วเราก็เลื่อนลงมาอะไรอย่างนี้นะ อันนี้คือการย่อการจัดตำแหน่งการเลื่อนอะไรอย่างนี้นะ เรามาที่ Effect Control ครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้ที่ โฟร์ เค เนี่ย ก็มาถึงเนี่ยมันก็จะตรงกับโปรเจกต์เลยนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดใครใช้เล็กกว่า โฟร์ เค นะครับทำการย่อมันก่อนนะ อ่า เดี๋ยวผมจะมาที่ โฟร์ เค เหมือนเดิมนะ วิธีการปรับแก้ไขนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ในคลิปนี้ก็คือให้เพื่อนกดที่ตัวไฟล์เทมเพลตครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ มันจะเด้งมาที่แถบ Edit ด้านขวามือของ Essential Graphic อย่างนี้นะ ให้เพื่อนเปิดมาในส่วนของคำว่าโลโก้นะครับ หัวข้อโลโก้ผมแยกหัวข้อไว้นะ อ่ะเปิดมาก่อน แล้วก็ตรงนี้ครับจะมีเขียนคำว่าโลโก้เนี่ยมันจะเป็นรูปโลโก้อย่างนี้นะ ให้เพื่อนเอารูปที่เพื่อนๆจะต้องการทำเป็นโลโก้ของไอตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยลากมาใส่เลย อ่ะอย่างของผมเนี่ยผมอาจจะมีสมมุติเป็นรูปนี้ อ่ะถ้าเกิดผมตั้งใจจะเป็นรูปนี้ใช่ไหมผมก็ลากรูปนี้มาใส่ อ่ะเราลากจากตรงนี้นะครับ ลากมาใส่ในนี้เลยนะ ลากมาใส่ในส่วนตรงนี้เลย ปุ๊บ นี่เห็นไหมเปลี่ยนรูปทันที แต่ถ้าเกิดสมมุติโลโก้ที่เราลากมาแล้วเนี่ยมันเอียงมันเฉียงไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลื่อนอย่างนี้ได้นะ นี่เลื่อนอย่างนี้เลย แค่นี้เองเราก็เลื่อนได้อ่ะแต่ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนโลโก้อีกอะสมมุติผมไม่ชอบรูปนี้เราก็เปลี่ยนอีกรูปหนึ่งผมก็จะลากรูปนี้มาใส่แทน แค่นี้เองครับ เปลี่ยนทันทีง่ายดายมาก แล้วก็สำหรับไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามในเวอร์ชันนี้นะครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าผมทำออกมาเป็นแบบแนวแบบธีมสีอะสมมุติอะอย่างเงี้ยตอนเลื่อนทีแรกเนี่ยมันจะมีเส้น speed line อย่างเงี้ยวิ่งขึ้นมาใช่ไหมมันเป็นสีขาวเนี่ยตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนสีได้ แล้วก็พอเด้งลงอย่างเงี้ยมันก็จะมีไอตัวที่จะเป็นกรอบรูปโปรไฟล์เราเนี่ยมันเป็นสีแดงใช่ไหมตัวเนี้ยตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะเป็นสีแดงมันก็เปลี่ยนสีได้อ่ะแล้วก็พอรูปมันเด้งขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีพวกไอคอนเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยกระจายออกมันก็เปลี่ยนสีได้แต่สีที่จะเปลี่ยนได้เนี่ยไอของไอไอคอนที่มันกระจายเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีได้ที่เป็นสีแดงนะที่มันเป็นสีแดงๆแต่ที่สีขาวอย่างเงี้ยตัวนี้เนี่ยตัวเล็กๆอย่างเงี้ยที่เป็นสีขาวเนี่ยจะเปลี่ยนไม่ได้นะอ่าจะเปลี่ยนได้ที่มันเป็นสีแดงผมก็เลยอยากจะแนะนำว่าสมมุตินะสมมุติธีมช่องของผมเนี่ยผมชอบเป็นสีน้ำเงินอ่ะผมก็จะเปลี่ยนทุกอย่างเนี่ยให้เป็นสีน้ำเงินให้เพื่อนๆดูนะอ่าไออะไรก็ช่างที่มันเป็นสีแดงเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนให้เป็นสีอื่นได้ทั้งหมด หรือไม่ว่าจะเป็น background ตัวข้อความตัวอะไรต่างๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งหมดนะแต่หลักๆเนี่ยผมจะมาให้เพื่อนๆเปลี่ยนสีที่มันควรจะเปลี่ยนอ่ะอย่างไอสีของไอปุ่ม Subscribe เนี่ยมันก็ไม่ควรจะเปลี่ยนอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันต้องเป็นสีแดงนั่นแหละปุ่ม Subscribe นะแต่พวกกรอบรูปอย่างเงี้ยพวกเมาส์อย่างเงี้ยเปลี่ยนได้แล้วก็พวกไอคอนกระจายหรือพวก speed line ต่างๆเงี้ยเปลี่ยนได้หมดอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนให้เพื่อนๆดูนะอ่ะเราคารูปนี้อยู่แล้วเรากดที่ตัวเทมเพลตของเราเราเปลี่ยนโลโก้เสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะพอใต้โลโก้เนี่ยมันก็จะมีเขียนคำว่าเปิดปิดเรืองแสงอ่ะเพื่อนๆลองปิดดูมันก็จะเป็นมันมันเป็นเรืองแสงอ่ะ glow ของตัวขอบโลโก้ของเราถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดมันก็จะเป็นแบบ glow glow แบบนี้นะอ่ะสมมุติเราอยากเปลี่ยนสี สีขอบก็คือสีขอบตัวนี้นะ สีขอบโลโก้ แล้วก็สีไอคอนกระจายก็เป็นสีไอคอนกระจายตรงนี้ แต่ไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมดนะครับ มันเปลี่ยนตรงที่เป็นเป็นสีแดงนะมันจะเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดอันเป็นสีขาวเนี่ย ผมจะบังคับให้มันเป็นสีขาวนะ อ่า แล้วก็เราลองมาเปลี่ยนสีขอบนะ ผมจะมาเปลี่ยนเป็นสีออกแนวน้ำเงินแนวแนวนี้แล้วกัน ลองดู อ่า ประมาณนี้กดโอเค นี่ครับ เปลี่ยนแล้ว แล้วตัวโกเรืองแสงเนี่ยมันก็ยังมี ถ้าเกิดใครไม่อยากได้ก็ปิดแค่นี้เองนะแต่ผมจะเปิดเพราะว่ามันเท่ดี แล้วก็สีไอคอนกระจายเนี่ย เราลองเอาไอตัวที่ดูดสีเนี่ยมาดูดตัวนี้ได้เลย นี่ครับ เห็นไหมอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสี ไอตัวที่สีขาวเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยน ที่สีแดงเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินที่เราเปลี่ยนนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็พับปิดไป มาในส่วนของหัวข้อข้อความนะครับ เราเปิดลงมานะ แล้วเราก็เลื่อนฟึบเลื่อนเส้นออกมาอย่างนี้ อ่ะ ตอนนี้มันชื่ออย่างนี้อยู่ เราอยากจะใส่ชื่อช่องของเราเราก็ใส่เลย ผมก็ใส่ชื่อช่องของผมอย่างนี้ แค่นี้เองเรียบร้อย แล้วก็ข้อความด้านล่างเนี่ย เพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็เปลี่ยนนะ อ่า เห็นไหม เปลี่ยนแล้ว หรืออยากจะเปลี่ยนฟอนต์ก็เปลี่ยนได้นะ เราเปลี่ยนฟอนต์ดู นี่ เปลี่ยนฟอนต์เป็นฟอนต์นี้ แล้วก็เป็นฟอนต์เดียวกับด้านล่างด้วย นี่ เปลี่ยนฟอนต์ จะขยายก็ได้นะ ใครอยากให้ข้อความนี้เนี่ยมันใหญ่กว่านี้หน่อยนึง ก็แล้วแต่ อ่า ประมาณนี้ เปลี่ยนสีข้อความก็เปลี่ยนได้นะ จริงๆแล้ว ผมเปลี่ยนเป็นฟอนต์นี้ดีกว่า นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ข้อความด้านล่างเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนสีข้อความเปลี่ยนได้หมดนะ ใครอยากเปลี่ยนสีอะไรก็เปลี่ยนได้หมด อ่า เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนอะไรได้ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็พับปิดไป เราเปลี่ยนข้อความเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็มาที่ในส่วนของไอคอนยืนยันนะ ใครไม่อยากได้ก็ปิดไปก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยก็เปิด แล้วก็ปรับขนาดกันตามใจชอบเลยนะ อ่ะ ปรับขนาดอย่างนี้ แล้วผมก็เลื่อนไว้หลังชื่อไปเลยอย่างนี้แค่นี้เอง ง่ายๆ นี่ แค่นี้ก็เท่แล้วปะ แล้วก็ไอตัวไอคอนยืนยันเนี่ย เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนสีได้นะ ใครอยากได้สีแบบแนวๆนี้ก็เปลี่ยนได้ เห็นไหม เออ ใครอยากได้สีอะไรก็ลองเปลี่ยนกันดูนะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็พับปิดไป แล้วก็ปุ่มติดตาม อ่ะ เปิดปิดเรืองแสงเนี่ย มันจะแบบเป็นเรืองแสงของตัวติดตามนะ เพื่อนๆอยากเปิดปิดก็ได้ หรือสีไอคอนกระจาย อ่ะ เราลองดู ลองเลื่อนดู มันก็จะเป็นประมาณนี้ ไอคอนกระจายนี่ครับ เราก็จะเอาสีเนี่ยไปดูดกับด้านบนอย่างนี้ สีไอคอนกระจาย ปุ๊บ นี่ มันก็จะเป็นธีมเดียวกันแล้ว แล้วก็คำว่าติดตาม Subscribe เนี่ย กับไอติดตามแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ลองเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนข้อความได้นะ ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยน แต่ผมอาจจะไม่เปลี่ยน ผมอาจจะไว้อย่างนี้ไปเลย อ่า ผมอาจจะไว้อย่างนี้ไปเลย แล้วก็สีข้อความเนี่ยก็เปลี่ยนได้ สีบาร์ สีบาร์ ไอที่เป็นสีแดงเนี่ย มันเป็นสีบาร์ของคำว่า Subscribe นะ เปลี่ยนได้นะ แต่ก็ไม่ควรเปลี่ยนแหละ ผมว่านะ แล้วก็ติดตามแล้ว สีข้อความ สีบาร์ สีกระดิ่ง อ่า มันมีสีกระดิ่งซ่อนอยู่ตรงนี้นะ สีกระดิ่งก็คือสีกระดิ่งตัวนี้ นี่ครับ กระดิ่งที่มันวิ่งออกมาทีแรก มันอยู่รวมกันกับไอ้ปุ่มกดติดตามอันนี้นะ อ่า เพื่อนๆเปลี่ยนได้นะ ใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นี่ครับ เปลี่ยนสี ใครอยากเปลี่ยนสีอะไรเนี่ย เปลี่ยนได้หมด อ่า แต่ผมจะไม่เปลี่ยน ผมจะใช้สีเทาที่มัน ตั้งมาตั้งแต่ค่าเริ่มต้นนะอ่ะเราตั้งประมาณนี้เสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะเพื่อนๆเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนเป็นข้อความภาษาไทยข้อความอะไรก็เปลี่ยนได้หมดอ่ะเราปรับตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มาที่ปุ่มแจ้งเตือนครับเปิดลงมาครับปุ่มแจ้งเตือนในปุ่มแจ้งเตือนเนี่ยปุ่มแจ้งเตือนก็หมายความว่าไอไอตัวปุ่มที่เรากดกระดิ่งเนี่ยนี่ครับมันจะวิ่งขึ้นมาอย่างนี้ก็คือไอปุ่มตรงนี้นะปุ่มแจ้งเตือนทั้งหมดมันมีคำว่าทั้งหมดเนี่ยที่วงเล็บ all แล้วก็ที่เป็นเขียนว่าในแบบของคุณเนี่ย personalize เนี่ยก็คือไอข้อความสองอันนี้นะเพื่อนๆเปิดลงมาอีกทีนึงอ่าแล้วก็ในคำว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองคำเหมือนกันนะที่มีสองคำเพราะว่าเวลาเราจิ้มคำว่า all ไปแล้วเนี่ยมันก็จะต้องเปลี่ยนสีใช่ไหมผมก็เลยจำเป็นต้องใส่มาสองอันอย่างนี้อ่ามันเปลี่ยนเป็นสีขาวเห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเปลี่ยนฟอนต์เนี่ยเพื่อนๆต้องเปลี่ยนฟอนต์เหมือนกันทั้งสองตัวนะสมมุติผมเปลี่ยนเป็นฟอนต์นี้ผมเปลี่ยนเป็นฟอนต์นี้ใช่ไหมฟอนต์นี้มันเล็กใช่ไหมผมก็จะขยายหนึ่งร้อยยี่สิบอ่าแล้วก็ผมจะใช้ฟอนต์เดียวกันเนี่ยกับไอตัวด้านล่างด้วยตัวด้านล่างเนี่ยก็คือการเลือกคำว่า all แล้วเออแล้วเราก็เปลี่ยนขนาดฟอนต์นี่ครับลองเลื่อนดูนะนี่ครับเห็นไหมไอ้คำว่า all แล้วเนี่ยที่เรากดไปแล้วเนี่ยที่มันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะจริงๆแล้วเปลี่ยนสีได้หมดเออผมทำให้เปลี่ยนสีได้ก็ไม่ควรจะเปลี่ยนแหละสีกระดิ่งก็เปลี่ยนได้อะเนี่ยครับเปลี่ยนได้หมดนะหรือไอ้คำว่า all เนี่ยก็เปลี่ยนสีได้นี่ครับสีข้อความสีกระดิ่งนะนี่ครับผมเปลี่ยนให้ดูแบบเป็นตัวอย่างเฉยๆนะนี่ครับเปลี่ยนได้หมดพอเราเปลี่ยนคำว่า all เสร็จแล้วใช่ไหมเราพับปิดไปก่อนแล้วก็มีคำว่า personalize เนี่ยเราเปิดลงมาในแบบของคุณอ่ะเราลองเปลี่ยนฟอนต์นี่ครับเปลี่ยนฟอนต์อ่าเห็นไหมไอตัวข้อความนี้เนี่ยเราอาจจะให้เล็กหน่อยก็ได้เพราะว่ามันอาจจะไม่ค่อยสำคัญหรือใครอยากจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนตำแหน่งได้หมดนะเปลี่ยนได้หมดอ่าแล้วก็พับปิดไปตรงนี้มาที่ตรงนี้ครับสีตอนเลือก all สีตอนเลือก all หมายความว่าก็คือสีตัวนี้เลื่อนมานี่ครับสีตอนเลือก all แล้วเราก็จะเอาสีนี้ให้เป็นสีเดียวกับตัวโลโก้ที่ผมเปลี่ยนแล้วก็เปิดโลโก้มาแล้วเราก็เอาอันนี้ไปจิ้มได้เลยอย่างนี้นี่ครับสีตอนเลือก all เป็นสีน้ำเงินแล้วอ่าแล้วเราก็พับปิดไปแล้วก็มีสีกดกระดิ่งแล้วก็คือสีตัวกระดิ่งตัวนี้เนี่ยกระดิ่งที่เป็นสีแดงตอนนี้เนี่ยสีกดกระดิ่งแล้วเราอยากเปลี่ยนสีให้เป็นธีมเดียวกันทั้งหมดแล้วก็เอาสีนี้มาจิ้มอ่าแล้วก็สีไอคอนกระจายก็คือไอไอคอนกระจายรอบนี้เนี่ยมันเป็นสีแดงทั้งหมดใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินไปเลยนี่ครับธีมเดียวกันหมดแล้วแค่นี้เองแล้วเราก็พับคำว่าปุ่มแจ้งเตือนไปนะแล้วก็ให้เพื่อนมาเปิดที่ speed line บวกเมาส์นะเปิด speed line บวกเมาส์ไอ้ speed line เรืองแสงเนี่ยตรงนี้จะเป็นการติ๊กเปิดปิดเรืองแสงของ speed line นะครับอ่าเราลองเลื่อนลงมาดูตอนออกเนี่ยมันก็จะมี speed line เข้าและออกสมมุติเนี่ยครับเนี่ยครับมี speed line อย่างงี้เนี่ยครับลองเปิดดูเปิดปิดนี่ครับอ่าแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ไอตัว speed line เนี่ยเป็นสีเดียวกับสีธีมของเราเราเปิดลงมาแล้วเราก็ ดูดสีไปเลยอย่างนี้จิ้มสีไปเลย อันนี้เป็น speed line เข้ากับ speed line ออกนะ เพื่อนๆลองดูดีๆ speed line เข้าก็คือไอ้ตัวนี้ speed line เข้านี่ครับ speed line เข้าตัวนี้จะใช้สีเดียวกันกับ speed line ออกก็ได้ หรือจะใช้คนละสีกันก็ได้อ่ะแล้วแต่อ่ะมาดูที่ speed line ออกตัวนี้ผมก็จะเอาสีเดียวกันให้เป็นสีธีมนี่ครับสี speed line ออก แล้วก็สีเมาส์อ่ะเราลองเลื่อนมาดูสีเมาส์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเมาส์ใช่ไหมเมาส์ตัวเมาส์สีขาวนี่ครับสีเมาส์ก็เป็นสีขาว ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรอะสีเหลืองเหรอ นี่ครับ ก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้ว หรืออยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็เปลี่ยนนะ แต่ผมจะไม่เปลี่ยน ผมจะมาเปลี่ยนสีขอบเมาส์ก็คือสีขอบเมาส์ก็คือตอนนี้เป็นสีแดงอยู่ ผมจะเอาให้เป็นสีน้ำเงินปุ๊บ นี่ครับ เป็นธีมเดียวกันหมดแล้ว แล้วก็ขนาดขอบเมาส์ก็คือขนาดเมาส์เนี่ยมันมี stroke ใช่ไหมเป็น stroke อย่างนี้ เพื่อนๆลองเลื่อนดู นี่ครับ นี่เป็น stroke แต่ผมก็จะปรับไว้ประมาณนี้แค่นั้นเอง แล้วก็เมาส์เรืองแสงเนี่ย ตอนนี้มันคลิกเปิดปิดได้ ถ้าเกิดใครไม่อยากได้เรืองแสงเนี่ยก็เอาออก อ่า แค่นี้เอง อ่า แล้วก็พับปิดไป ในส่วนสุดท้ายก็คือเงา เงาอันนี้จะเป็นเงาโดยรวมของทั้งหมดเลยนะ เงาโดยรวมทั้งหมด ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากใส่เงาก็เพิ่มไปแค่นี้เรียบร้อย เดี๋ยวเราลองมาเล่นดูทั้งหมดครับว่าที่เราปรับแต่งไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ลองเล่นดูนะครับ อ่าประมาณนี้พอเราปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดทุกอย่างนะครับ เรากดที่ตัวไฟล์เทมเพลตครับ แล้วเราก็มาที่ Effect Control นะครับทำการย่อนะครับ หรือเราจะไม่ย่อก็ได้ แต่ผมอาจจะย่อมันเล็กนิดนึงประมาณนี้ แล้วพอเราย่อเสร็จเนี่ยเราทำการเลื่อนลงเลยอ่ามันจะได้กึ่งกลางอย่างนี้ นี่ประมาณนี้นั่นเองอ่าลองเล่นดูนะครับ อ่ะอันนี้ก็สำหรับตัวยาวนะครับ ก็จะมีการปรับแต่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับบางคนที่เลือกตัวเลือกที่สองนะครับ ก็จะมีตัวสั้นไปด้วยนะครับ ตัวสั้นนี้เนี่ยจริงๆก็คือเหมือนกับตัวยาวทั้งหมดเลยนะครับ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งระยะเวลาทั้งหมดทุกอย่างนะครับ แต่ต่างกันแค่ไอตัวสั้นเนี่ยมันจะไม่มีตัวชื่อช่องให้ใส่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ดูนะ นี่ครับ จะเหมือนกันทั้งหมดนะ เหมือนกันทั้งหมดเลย การปรับแต่งการอะไรเงี้ย แต่แค่ไอตัวสั้นเนี่ยมันไม่มีชื่อ ตัวสั้นผมไม่ได้ใส่ชื่อมาให้นะครับ แต่เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนโลโก้ได้ก็คือให้เพื่อนลากโลโก้มาใส่เหมือนกันอย่างนี้ได้เลยนะ ลากโลโก้มาใส่แค่นี้ก็คือเปลี่ยน จะเปลี่ยนสีสันทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนเหมือนกันหมด ข้อความตัวปุ่มแจ้งเตือนอะไรต่างๆเนี่ยเปลี่ยนเหมือนกันหมดแต่แค่ไม่มีชื่อช่องนะครับ อันนี้สำหรับบางคนที่อาจจะแค่อยากขึ้นให้คนกดติดตามเฉยๆ เราก็ขึ้นแบบเออระหว่างช่วงกลางของรายการช่วงกลางของอะไรเงี้ยเราก็ไปขึ้น แต่ไอตัวยาวเนี่ยเราก็อาจจะขึ้นหัวคลิปกับท้ายคลิปอะไรเงี้ยก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะครับ ผมก็ทำมาให้เพื่อนๆเลือกใช้นะ ผมคิดว่าไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันค่อนข้างสวยงามอ่ะเออมันมันสวยเลยอ่ะก็ถ้าเกิดใครสนใจไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามในเวอร์ชันนี้ครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครใช้ไฟล์เทมเพลตตัวนี้แล้วนะครับมีปัญหายังไงหรือไม่เข้าใจอะไรตรงไหน ติดขัดตรงไหนครับ หรือใครอยากจะมาสอบถามข้อมูล ตรงนั้นเป็นยังไงตรงนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยลองทักมาพูดคุยสอบถามกับผมก่อนได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ